จะรับเลยครับปีนีดูเก็บเก่าจังเลยฮะผู้แรกก็หวังว่าได้จะเป็นเกมที่มีผลรเว่าทางทีมก็ต้องการได้ด้วยกันเป็นผู้รับนี้น้อยก็จะมายไใหม่ครับทางด้านโครับเนี่ยไม่น่าเชื่อครับโมหลังๆที่สิ่งที่ไม่น่าเกิดปัญหาก็เกิดเกิดเพื่น ประตูนี่เลยครับตัดบอนครับบาดเจ็บนะครับวันน um ี้มันเป็นมีดเหมือนเดิมไหมกลับมาได้นะดูจากเบอร์เพื่อนะครับเหมือนจะง่ายนะครับตัวใหญ่ผมก็จำเบอร์เพื่อนะครับก็่จำใครติดของใครด้วยครับเพราะวันนี้เรามีการแข่งขัดที่สี่สี่ปีเอ่อสี่ปูนะครับคู่แรกเราเริ่มกันด้วยอยู่พอเลยครับพบกับทางด้านร้อยนะครับ เลยนะพี่เอาเปลานะฮัลโหครับเกมเริ่มแล้วครับวันนี้ยับไลอ้อนครับตาตูดปิดภายใเกี่ยวกับาานะาการได้บาดชุดใหม่นะฮะสีแดงนะครับหน้าดีเปลี่ยนเบอร์มาบอกผมด้วยนะพี่นะแต่ที่ดูดได้ๆโกงอยู่นะฮะอ่าดีที่บอบนะคะรับดันเน่ก็เปดิม,มแบบเดิมเะแบงค์ด้วยครับเบอร์เก้าเก้าเหมือนเดิมครับพี่สุกพรก็เบอร์เดินนเมนะครับ อ่าผมว่าดำตัวเก่งๆได้หมดเลยครับการเก่งทั้งทีมก็ดำได้หมดครับก็สำหรับเกี่ยวโปรระรับทีเแล้วครันเป็นเจอเงานยากครับเจอสีทองครับแผลไปถึงประตูต่อสี่ครับซึ่งก็บอกเลยว่าลุ้เกมการดำเกี่ยวโปรเนี่ยเล่นถือว่าใช้ได้ครับแล้วก็เสียประตูขาดและเสียประตูแรกมานานนะครับแต่ว่าอาจจะมาไหลๆหน่อยในช่วงซตท้ายนั่นเองครับดูฝาประตูนะครับ ครับแล้วก็เจ็บอยู่ต่างหากนะครับแล้วก็เป็นตูอีกครับแบบมันเหนื่อยครับโโอ้หทขามาถึงลูกนี้เป็นอ่อเลยครับตรวจชนะสองน้อยที่แล้วดู่มีผลงานในการประชุมพัฒนไปนะครับแต่ละคะแนนขณะนี้ครับเดี่ยวฟอกันนอนน้อยตับติดกันเลยครับแต่แ้มห่างกันสี่แฝงเลยครับความพ่ายแพ้จบครั้นี้ครับ คนะก็จะอยู่ตำแหน่งปับต่าอยู่ออยู่ดีครับเดี๋ยวพอที่หลับไปแบบหน่อยน้อยจะเจ็บครับดีมกกว่าครับถ้าเดือนมแกล้นด้วยครับเพาะวันนี้มีผู้ใดบ้างนะเดี๋ยต้องไปขายอยู่นะครับเพิ่อเจอแล้ว กู้แรกครับเดี๋ยวปอครับพบกับหนำน้อยคู่ที่สองเป็นเชื่อปอยกับปากแก้วครับคู่ที่สามเป็นสรุนบัตรัตรดีพบปีปีครับและคู่สุดท้ายครับบ้านตาพบคุณบัตเอครับน่าสนุกครับโดยเฉพาะกู่ขับปันครับเพราะว่าปากแก้วทีมร้อนแรงครับเจอแบบในด้านเชื่อปอยเป็นงานง่ายครับแต่เดี๋จะไปดูคู่นั้นแลยดูคู่นี้ก่อนครับ ไม่เสมอนับสูงสูรจะผ่านไปสอบก็ถึงอลครับใส่ปัดเข้าตาปมาลูกนี้ออกไปทางด้านซ้ายป้ายไปทางด้านฝ่ายทีนครับเล็กครับกดเข้าไปด้านตรงกลางอย่างติดทางด้านได้รับบอลร้อยสุนทรพิธต่อมาและจะเสิรกลับครับนี่แบงค์จะไหวครับไอพิธก็ไม่ได้ครับแตกเ ในเถือกแล้วเดิอนเลยบางทีต้องไหวเลยปวดหัวได้พุ่งครับน้อยครับก,กุ่มกันสัๆครับออกบอลมาให้เพื่อนทีมครับให้ออสครับออสออกไปทางด้านซ้ายอยากให้ออสได้อยู่ครับให้บีจบคนแก้ไปสุดท้ายตีไปออกครับฝ่าวครับเต้ ก็ดีมีปัญหาเหมือนกันนะครับน้อยมีประตูไม่มีครับแดงนี่หายเลยครับสีประตูน้ำก็ไป่ใส่กับบางเพื่อนมันไม่กลับมาเลยครับผมใส่ต,ต้องใช้เบสของตันนะเป็นประตูน่าจะดีเบนประตูเขาไป,ไปเลยเบนเบนประตูหน่อยแม่ล <laughs> ูกศิีเปล่าครับน้อยครับผมเก็บขึ้นมาให้กับที่แหลกครับ ตายตัดเข้ากลับมาตรงนี้โดนอยู่บอลตัดไปแล้วครับยิ้มครับตายอ่าเ,เป็นบอลโดนได้อยู่ครับออกไปทางด้านซ้ายแป้งอีกลูกนี้แหมมัน,น,นแคบโดนตัดครับหายแปดออกไปเองครับต้องตื่นขึ้นไปครับเกมก็ผ่านไปยันสี่นาทีครับยังไม่มีใครได้เกียวเลยีื่น,นเต้นแบบเดียวก่อนที่จะจบเป็นสองครั้งติดติดกัน น้อยก็มีโอกาสดีที่สุ<ป>กดนนก็คือการจิ้มบอลเสาเลยครับต้องดูดีครับออกบอลกางด้านซ้ายก็มาตั้งกันที่สอง,งแดนครับ <c oughs> เดี๋ยวบ <c oughs> อลเลยเนี่ยหนึ่งสามแกเปลี่ยนได้ทำเลยครับพี่อักเลยครับ <c oughs> ได้ขึ้นครับต่อร้อยครับ ยัดเข้ามาเลยบอยิงข <eye> <'m> ึ้ทิ้งออกมาได้ครับอก็บอกตั้งเข้าไปอีก4นึวหมกคืนออกมาก็ไม่ดีครับยังา้ยังได้ยู่ครังไป้ยังไับไดแยังไดยงได้ยก้ยคร้ับเรยังไ้ยงไ้ัได้ยัได้ยังได้ังไ้ยงไยังไ้ังตอ้ยัด้ยังด้ยัง้ยงยังยังเลยัง่ัได้ยัังงดวดไยยัั้ได้ยััับ ส่วนเกี่ยวปอน,นี่ก็ต้องระวังแหลมไม่ดีนะครับจะตีเป็ดเจอแหลมนะบอลติดไปที่หน้าปากประตูเลี้ยงสมพรถัดไม่ดีนะครับเล่นปลาเลยคนเ,เ,เ,นนเยยดีเยวตู้เดี่ยกครับนี่เป็นข้าอด้านหลังเลยรถพี่สมพรงได้ครับพี่สมพรงได้ครับนี่รุ่นปีเนีับ ไอ้กว่าจะจรับหลยงมุ้ยนะครับเท้เยอะเลี้ยแค่ตะโกเลยแ,แบบค่ตะโพยาบาใช่ไหมเดียการนี่มาเพชรพัดนะครับแต่นับไปนับมาคนเริ่มน้อยลงเรื่อยเพราะว่าเริเ่มเจ็บบ้างครับแล้วก็วันนี้ผมเชื่อว,ว่าทุกคนอาจจะเตรียมไต่เตรียมเตะนิดหนึ่ครับก็เลยอาจจะมาไม่พบนะครับ ระยะห้ารักหน้าลุ้นเลยครับปัดตาลูกนี้โปนกระเพงครับเนี่ยไมกลับไปเล่นไม่ทันกระเพกเต้ยครับฝ่ากับจ้าวตรงนี้อยู่ที่อันด้ายดีสุดโคตรใส่ทิ้งทิไปเลยครับกป็นลังของสองตัวที่ก็มาเรื่อยๆครับเดี๋ยวกอลึกก็เตะมาเหมือนกันนะยัดมาเลยครับ แม่ทำได้ดีลูกนี้แต่จะต้องใสเองแล้วก็่ผิดเลยครับวิทย์ครับแม่มากระสีหกตอกใหม่สีบหกใหม่แม่แม่ทำได้ดีครับเม้ตาที่แหลือนี่เลยตูจะถ่ายเลยครับแม่ตนตาแหนมตูนที่แหลมถือว่าทำได้ดีเลยครับแะตวองเพื่อนปากเข้ากลางไปอย่างนี้ก็ใส่สกอร์ได้อีกแล้วครับเหลือแค่ตาถ่ายครับหนำไปแล้วหนึ่งเป็นหกสิบครับจากฝั่งตรงด้านน้อยครับ

เดี๋ยวาวได้ดูปาตาไปิดิกเนี the people. The people uh ่ยกที่เนี่ยือเวลาแรกกับเวลาที่เหลือเนี่ยเวลาเหลือเยอะแยะเลงครับนแก่เข้าเียวเลยเยอะ์าครับสายให้แงค์แบงแตู่้ันดีที่ยู่ฟตู้นไปเหมือนกันน สายเสือจะ้าไปเองครับเสือการพับคาให้กับคนด้านข่งน้อยครับห้าวลูกศรไป้าวกครับบอลครับถ้าเสือตาบอดจะตึตึ๊บบรรยาคาศแทบจะึงตึง อีกที่ผู้ตีก็มีคำต่ออาจจะมีทีเด,ด็ดร์ทุกต่อไงครับแตะคลิปเกิดในลวคนี้น้นองแฝงกำลังดังนะ <c oughs> ใครอยากดูนี่ก็แอนไลน์ผมก็ได้นะครับผมตอเแบดให้นะไอ้คิดภาพบริกานนรนะครับก็ของแฝ่แลกกลับคืนมาบ้านก็ดีเลยบอลรับฝ่าประตูหกยี่กอครับแหลงได้บอลย้อสตึกทีมีแหอบตัดไม่ไหวครับจะสวนกลับเร็ว เห่ใหญ่ึงกับอีเจ้าปอครับไอ้ไอ่ไปเลยฮะได้ขึ้นครับเพื่อนด้วยครับาัญยานเลยนะะเดือดตัวนี้กเป่าแบบีมีการตัดเก็บอยู่แล้วนะครับเเป็นโูคกระเทากระตุกนะฮะ เวลาเช้าที่เป็นลลกหมดกระปุกน,นะครับเออถ้าจะเล็นฝ่ัออ่นยเยเเล็าน่นยเ ลูกครับตั้อยรับโอ้ลูกงใจจริงๆเลยเขอาไปใจเลยครับกระถิ่นได้โรสลับโถพลังเลยครแล้วก็ไทที่2ิตดที่อเอาไทยเลก็อินสตาไทยอาเซียนครับสบายๆครับนัดที่สองมีกบมีไดในสิบเจ็ดัอเลยครับในอาเซียนดีที่ไทยไม่กลัวไทได้รองวนนี เจ้าของเพื่อนันมาทุบครับสาธุที่ว่าอยู่ดีเลยครับประตูเปนน้อยปรนตูเนี่ยจัดการทำประตูลูกแรกเจ้าตับทิ้งออกมาได้ครับเสือป่อยครับเสือป่อยต้องเร่งทำประตูให้ได้ครับตัวาตีสเบย์ครับแยกน้อยในช่วงเวลาแรกนี่เป็นไปได้ก็นนำไปเลยวิธีครับแบบทำประูดีครับออกบอลเร็วมาทางด้านขวาทาำการขึ้นจิต ไม่ขาดลกีแต่ยังได้้รจมาให้ก right? ับดยอดหาอาต้นนะครับแ่ออกมาได้สวยเลยครับที่มเวลาพอสมคเลยครับีัสเองมาลุกนีก็ยัติดดีเดี๋ยวเาากครับเดียวอปักงนี้ก็แให้เบียไปครับ ถือว่าเป็นทีมที่ทำฟิตได้เกือบออนี่เป็นทีมที่อาจจะแม้หลายๆคนอาจจะไม่ได้ดุหว่างนะครับอาจจะไม่ได้มีจ้าร์ตนครับแต่ว่าการทำเลือกทีมได้เลยครับกับความฟิตเนี่ยถือว่าเป็นทีทีท่ได้มาตารฐานทีมไเลยครับน้อยกันบันดนี้ผมมีข้อมูลไม่ขีดค้อน,นะฮ <c oughs> ะฮาน่าจะ่ยกเครื่องมาใหม่หลายคนนะครับ าจจะมีปัญหาแบบเพิ่มเลยออกมาสั้นๆครับความอดอยากบาตกตีครับหนาเกิได้ดีเลยครับตัดอนที้มาได้จะออกมาเร็วเลยครับแม่เกลียดการเล่นครับจป็นแน่เลยตอดลูกตีแม่ตัวเองครับไปโดนแซดด้านหลังครับรีบเปล่าได้ครับจะยันตรายเหมือนกันครับบาดจะน้อยมากๆครับ ไปไหวแล้วนะไม่เกิดไรอีกเต้นแหละไมออกไปเลยไออีนังเบ็กงไปฮะอีคิดครับป็นเทศนเดี๋ยวพอจะเต้นด้วยกัาอยู่คนเดียวด้วต้นเลยฮะ จ่ายมาซ้ำๆแล้วแม่ลำหนักตันขาดครับลูกนี้จ่าสวนเลยครับสวนขึ้นมาแล้วครับของการทำจานหมาจะมีพื้นที่จี่จู่จี้เต็มข้อแม่ยังเซฟไม่ได้ดีอยู่ครับลำหนักตันขาดไปครับบิดเซฟได้ครับไม่เต็มมุครับ เบนจ่ายไม่ดีแล้วพี่เล่นุดมาจ่ายให้กับวิทย์วิทย์อเกิดตวิทย์ีลูกนี้นี่เผอใเลยนะแม่การติดพลาดของเจ้าเบนเนไม่รู้จนจ่ายให้เพื่แดงทำไมเลีต้งเอได้กับวิทย์เพื่อนเวแครับเล่แค่สองตังหลายท่านันเองครับทัประตูตีเสมอได้ครับ ดับที่24นครับเสเอยกันแล้วทกนครับก็เริ่ติดตามสถานีเราในกคระกโอลีคแอดไลน์แบบคเราได้ครับแอดเจ็ดสกโอนะครับมีแอด่ครับเพจก็จะเป็นเกแลเจ็ดสักโอเอนกันครับสนาานีครับออันครับรน้อยนี่ก็6กขัดนะครับครับ วันอาทิตย์และวันพฤหัสครับเดี๋ยวปนลี่ก็พฤหัสนะฮะอาทิตย์จะไม่ว่าเไม่เป็นไรครับช่วงนี้เรายังรับสมัครอยู่นะครับสุดท้ายเดี๋ยวปอลี่างนี้ครับเชื่อว่าครับน่าจะเพื่อยกระดับให้กับลีแบบนั้นเยอะเลยครับคือจัดที่ผมหักมาเยอะเนี่ยแล้วก็ใส่ส่ตามาเบนนะเกี๋ยวปอลี่ทีมที่สองก็อยู่ได้ครับลุ้นแชมป์ไปเลยครับแ่บเป็นแค่หนึ่งเ่ยก็สู้ไหวครับ บอกไม่ก็ต้องลองดูเงี้ยแต่ยุ่งเกินก่อนเยอะยตายก็มาตรงตนี้แน่ทีมสาวแรก,กจะจับไปได้ครับเินครับออกไปมาเลยเลครับจับไปได้ครับเินจับสุดท้ายครับน้อยอ๋อสกคนตีแจ้งไปหรือเปล่า,น,า,น,าน,นี่แหะครับบอลเป็นลูกฐานนิดนึง เดือดเปล่าได้กับได้เร็วได้นะครับในเขตดกยับไม่ต้องยาวตัดการครับแต่ก็ปอยครับจะ่ทำการตบเข้าไปครับหมอออาอดยาวมาต้องเสียออกไปเลยแนี่ไม่ได้ครับขาดการไปครับเน,นี่ยก็ปอยครับหรือมันก็ประเทศไทยก็ถือว่าเป็นประเทศที่โชคดีนะครับ ทีเป็นมนบหาดแล้วก็ไหนะไทยมดีครับไหนจะบอลเยอรมันบอลอะไรอีกบอลบอลบอนี่แห่สิทุกนแล้วไปต่เนี่ยไ่อาเลยแห่0สิไป้ย็นไดเย็นได้ไปเย็นได้ไเย็นได้ใส่ก่อเลย กดีแ้วไปด้่อเพอกเนไลดีครับฝง่เลยนเอ่มารับใส่เดนใ่เด็กใส่เด็นะใเด็กนะเาเล่ยอผมัี้ผมว่าไม่ได้กินะมันไฟมากครับก็เป็นเห่อรายที่หลื่อนกรอบนรล้วจะาเข้าไปดี จะเปิดปุ่ะมดีครับไม่ดีครับเด็กครับอาจารย์ไม่เปล่าเลยนะก็เมื่อกี้ก็จะมาบอกผมนะครับว่าเล่นเ,นเนดีวยวปอนปี่โดนเข้าเลยนะ ป้อนเงียบจังมาลูกนีกก้เป็น,นไปก,กลางมือทำไมครับมุ่งกระเด็นเลยฮะ้วน่าผ่านเพื่อไปได้ครับไม่ได้ครับผมก็เห็นครับเพื่อไปกลางมือทำไมฮะไปที่อีกครั้งครับขยับเข้ามาหน่อยครับต่เได้ก็ดีครับผมนอนก็ได้ครับต้อง แต่ที่ประเทศนั้ไหลมาแม่เป็เสืยจังหวะเอฟซงตกอพิงพิไปอย่างนั้นเลยครับแต่เบอสี่เนเสือการเขาอการอาเปเสืก็ต้งเลยครับอากียร์ทิมาครับถอยก็ถอยกนอยู่ตรงจุดต้นตัดดึครับบอลครับบอลนี้บอลอันเดียวคอลกาลูกนี้ไปไม่ได้ก็แค่ความดุดร้อนเลครับสี่เข้ามาตรงนี้ครับก็ลึกไปครับขุ้นประปต่เล โอกาสครับน้อยให้กับเมทีครับออกบอลมาทางด้านขวาให้เบ้นเบ้นจ่ายลุ่งซิงไดยังติดทางด้านบอลดีครับในการเพ้นซิ่งในเขตของเสือฟอนี่ถือว่าทำได้ดีครับในแดนตัวเองที่สิงได้เป็นระเบียบเรียบร้อยดีครับเอาเลยครับใจสุดโดนเข้าด้านหลังนิดเดียวบีมาไม่ทันแล้วครับบอลออกไปแล้วครับ เป็นหน้อยกันได้ที่สุดกบอ,บอจักบอนไม้ดีเลยครับทีบอลเนสนได้ดีเกยที่เหน่อยขออไไเข้าตูอุสธรมานดยอดครบยามเลยตักไม่ได้ครับออสออสจ่ายให้เข้าการทียุ่งทีโห ตาดานีท like ีนึงหเข้าตาตาตเเป็นตอยครับเป็นพุทธธเนเจ้ครับีครับดีครับดีารีรครับีครับเบกเลยไปหมดเลยะ อย่างนี้แล้วตอให้บอลบอลหายเจ็บกลับมาก็ได้ปูด้านเลฮะเออเรื่อการ์ดเรื่ดเวลาทุกแรกรื้เปล่าอ๋อทุ่งแรกนี่เวลาหมดแล้วนี่ะหรืทุกคนเจ็บนะครับจะเป็นการทั้นสุดรือเปล่าครับ ดีตดีอามาลูกนี้ข้าไปเลยะแม่โอ้ต้องมาขายเลยนะัไร่อคงงือ,องไงฮะอธิบายผมด้วยงไ,งไม่ได้ใช่ไหม ไม่ได้ oh okay. ah. แน่ผู้เล่นใช้มือหรือว่าเป็นการทันร้อนโอเคครับขอบคิณครับอันไหนที่ผมไม่เข้าใจผมอาจจะถามนะครับพี่ขอโทษด้วยนะแล้วปวดจขนสีเสียประตูไปแต่แล้ปวดได้สามตีเข้ามือต้องติดหมดเวลาการขันทึ่เวลาแรกนะอาจจะสุดเับ ในกรณีนี้ทอใ